ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวีซีพอร์ตวิลเลจจ้า มันก็เป็น reverse เนาะซีพอร์ตวิลเลจจ้า หาดทรายทะเลจ้าริมทรายทะเลจ้า เป็น harbor จ้า อากาศยังเย็นเด้อประมาณ 50 ดีกรีคือค่ำคืนนี้ ประมาณ 50 ดีกรีจ้ะ มากับญาติมาแต่เที่ยวจากต่างเมืองสวัสดีจ้า สบายดีจ้า เป็นจังไดมาเที่ยวซานดิเอโกชอบบ่จ้า
งามงามงาม
งามเนาะเพิ่นมา
ปีใหม่มาใหม่มาเบิ่งต่าง
อย่ามาเบิ่งต่างเมืองต่างบอนเนาะเพิ่นมา5 ชั่วโมงมาถึงซานดิเอโกจ้าพามาเที่ยว อันนี้เป็นร้านอาหารจ้ะเพิ่นกิน ดูมอง over เนาะ look over ริมทะเลจ้า over ริมทะเล อันนี้เป็นร้านอาหารจ้ะ อันนี้เป็นน้ำทะเลจ้ะน้ำทะเลลงไปฝั่งโน้นจะเป็นโคโลนาโดจ้ะ เห็นไหม จะเป็นโคโลนาโดจ้ะอันนี้เป็นน้ำค่ะน้ำ กลางคืนน้ำมันจะไหลลงไปน้ำจะตื้นลงจ้ะ น้ำจะบ่ลึกจ้ะ Mr. Modo Pizza Mr. Modo Pizza จ้ะ ไฟมันเป็นเหลืองๆมันเฮ็ดให้เหลืองๆเนาะ อาริโยโกโตโดโมจิ <laughs> จ้า ร้านพิซซ่าจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารกลางคืน คนก็บ่หลายปานใดจ้ะ คนสิบ่หลายปานใดเพราะว่า นี่ก็สิ 3 ทุ่มครึ่งแล้วจ้ะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วจ้ะคนก็จะไม่ มากแล้วเพราะว่าวันทำงานเนาะ คนก็สิบ่มีหลายจ้ะนี่ก็ร้านอาหารร้านนี้ก็ปิดแล้วจ้ะปกติเขาก็ยังสินั่งทานข้าวกันอยู่ แต่ไม่มีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเขาอันนั้นขึ้น มีดอกงามโอ้นึกว่าเป็นดอกมะลิ อันนี้ร้านอาหารนี่ปิดหมดแล้วจ้ะเป็นริมน้ำจ้ะ ริมน้ำ มาทางนี้เนาะ โอ้ไม่เห็นริมน้ำเนาะมันไม่เห็นริมน้ำ ไม่เห็นริมน้ำ จ้านั่นเป็นน้ำทะเลค่ะ สวยงามจ้ะ
เก็บเงินไว้พี่ไอ้เอามา
<laughs>
เออซอกแม่ซอกแม่สุดท้ายให้ เดี๋ยว
บ่ก็ทับท่าเอาก็ได้ละ <laughs> เป็นน้ำทะเลจ้ะอู้ จักรยานยังมีอยู่ สเก็ตบอร์ด เห็นไหมคนแก่ก็คนเดินไม่ได้ก็มาเดินเอ็กซ์ไซส์จ้ะ
แม้คนมาเที่ยวนะเหมือนคนมาเที่ยวคือพัทยานี่แหละ
จับดู จับไปทางนี้ บอกเอาปิดปากคนไล่พูด อยู่นี่บักหอยบักหอยอันนี้เขาเจ้าก็กินได้อ่ะ เพราะแต่ก่อนก็มาเก็บอยู่นี่เฮ็ดบักหอยน้ำตำบักหุ่ง หอยบักปูปูที่ขึ้นหลายหลาย
หอยมันปิ้งนำกันแล้ว
เออ ปูนี่เป็นปูตัวน้อยย่างออกมาแถวนี้น่ะเก็บ
แซนแครบ
บ่แม่น
โอ้พวกบินน้อยๆหว่า
ปูน้อยๆหั่นนะ ปูน้อยๆหั่นน่ะ มันลด <laughs>
ดาราดารามาแล้วดารานะ เออ ดารามาแล้วฮะ
Marriott, California, San Diego, everybody.
เออ
Okay, enjoy.
มาเที่ยวแล้วบ่ให้ ไปแล้วสิ
Have a good time เด้อ
ขายน้ำอื้ออยู่นี่ เออ เออมาขายน้ำอื้ออยู่
โอ้ขายน้ำมันอื้อคืออยู่วัดแห่งที่ดีนะ
เอาจนมีเงินซื้อรถทั่วซื้อรถเก่งคุณนะขายน้ำอื้อนะ
โอ้
เอามาไหมอ่ะ
ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแน่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแน่เด้อถ่ายโตมันมาให้เบิ่ง
เอาละมามันเปลี่ยนไป
เออ
จากมา
โอ้ พวกคนไทยเห็นไหมจ้างเป็น หมื่นก็บ่ได้มา
เดี๋ยวนะเอามาแบบพวกมา
เออ เอามาแม่น ได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ปล่อยออกมาเถื่อ เดี๋ยวนี้โควิดบ่ปล่อยเถื่อ
โอเคเออ
แม่นแล้วข่อยมีแต่เอาคนมา
มันน่าข้าวเพียบมัน
พี่น้องจ้า อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขกันเด้อจ้า ซานดิเอโกดาวทาวหาดทรายทะเลจ้า ไว้นี่เด้อพบกับปากกับเพชรสมรใหม่จ้า ซีพอร์ตวิลเลจ สุดยอดจ้า สวยงามสวยงามจ้า ไอ้นี่เด้อจ้า โชคดีมีทรัพย์เด้อจ้า อยู่ดีมีแห้งกันเด้อจ้า พี่น้องสุผู้สุคนจ้า